Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี นี้ครับ เรายังอยู่กันที่ The Railway Museum ที่ไซตามะเป็นตอนที่ สี่ แล้วจ้า ซึ่งถ้าใครมาติดตามเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ ตั้งแต่ อี พี สองศูนย์เก้า อี พี สองหนึ่งศูนย์ และ อี พี สองหนึ่งหนึ่ง ครับ สาม ตอนที่ผ่านมาแปะแบนเนอร์เอาไว้แล้วจ้า ใน อี พี ที่ผ่านมาครับ พี่หมีพาชมตั้งแต่ศูนย์ซีรีส์ต้นกำเนิดของรถไฟความเร็วสูงคันแรกของโลก ไปจนถึงชินคันเซ็น อี ห้า โตโฮกุชินคันเซ็นคันที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แต่ใน อี พี นี้เนี่ยเราจะพาชมชินคันเซ็นที่ยังวิ่งให้บริการอยู่จริงๆ พร้อมกับรับประทานอาหารกลางวันไปด้วยครับ มันจะมีสักกี่ที่ที่กินกลางวันไปเห็นชินคันเซ็นวิ่งผ่านกระจกข้างๆไปด้วย ไม่พอจ้า เรายังพาชมรถไฟจำลองอีกมากมาย ที่หาชมได้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ซึ่งถ้าพร้อมแล้วครับ เราตามเข้าไปชมกันได้เลยจ้า ใน อี พี ที่แล้วครับ เราจบกันที่บันไดเลื่อนปริศนาครับ ที่ขึ้นจากชั้นสองไปชั้นสามนะครับ เราตามไปดูเลยครับว่าชั้นสามเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้าง อ้อ เกือบลืมไปนะครับ เผื่อใครเพิ่งมาชมเป็นครั้งแรก ตอนนี้พี่หมีอยู่ที่ South Building นะครับ หรือว่าตึกด้านหลังของ The Railway Museum ที่ไซตามะข้างๆสถานีโอมิยะนะครับ ในชั้นที่สี่ครับ ก็ว่ากันด้วย The History of the Station นะครับ หรือว่าประวัติศาสตร์ของสถานีรถไฟของญี่ปุ่นครับ เราเข้าไปชมในห้องนี้กันเลยจ้า นิทรรศการในห้องนี้ใหญ่นะครับ กินเนื้อที่ทั้งชั้นเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่การกำเนิดรถไฟของโลกนะครับ ตรงกับในสมัยญี่ปุ่นก็คือการปฏิวัติเมจิพอดีเลยครับ ในห้องแรกนะครับ เราจะเห็นภาพรถไฟไอน้ำนะครับ ขบวนแรกๆของโลกแต่อันนี้เป็นระฆังครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าระฆังเกี่ยวอะไรกับรถไฟเนาะ เดินอยู่ใน section นี้นะครับ ก็คิดซะว่าเดินอยู่ในอุโมงค์กาลเวลาครับ เราก็เปลี่ยนผ่านครับ จากจุดกำเนิดรถไฟขบวนแรกๆของโลก ได้ยินเสียงระฆังลั่นแก้งแก้ง อันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ เข้ามาในห้องที่สองครับ ว่ากันด้วยเรื่องของรถไฟสายแรกของญี่ปุ่นครับเริ่มจากที่นี่ครับ สถานีชิมบาชินะครับ ที่กรุงโตเกียว ซึ่งเป็นสถานีจุดเริ่มต้นครับของรถไฟสายโยโกฮาม่า ชิมบาชินะครับ เขาก็จำลองภาพเหตุการณ์มาให้ดู จำลองสถานีมาให้ดูแบบนี้ครับ ด้านหน้าของห้องขายตั๋วหน้าตาเป็นแบบนี้ เราอ้อมไปดูด้านหลังดีกว่าครับ ว่าห้องขายตั๋วสมัยก่อนเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงครับ นี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ ในตู้นี้ครับก็จะเป็นแบบจำลองของสถานีชิมบาชินะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ พี่หมีจะไปถ่ายรูปที่สถานีชิมบาชิมาให้ชมกัน และตรงนี้ก็คาดว่าเป็นอุปกรณ์สำรวจนะครับในการสร้างรถไฟนะครับ รวมทั้งไม้หมอนแล้วก็รางแรกนะครับของรถไฟสายชิมบาชิโยโกฮาม่า ซึ่งรถไฟยุคแรกนะครับ มีทั้งรถรางนะครับที่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็รถที่ใช้ม้าลาก ซึ่งแบบจำลองอยู่ทางด้านล่างพี่หมีเคยพาชมแล้วใน อี พี สองศูนย์เก้า นะครับ ห้องนี้ข้อมูลส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาอังกฤษมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีแอปแปลภาษาก็จะดีมากนะครับในการเข้าชมห้องพวกนี้ จากสถานีชิมบาชิครับ มาถึงยุคของสถานีโตเกียวกันบ้าง อันนี้ก็เขาจำลองครับ สถานีโตเกียวในยุคแรกมาให้ชมครับ ห้องขายตั๋วก็หน้าตาเป็นคอกแบบนี้เลยครับ แล้วประตูเข้าครับ ก็คือประตูไม้แบบนี้เลยจ้า อันนี้ก็คือแบบจำลองของภายหลังห้องขายตั๋วนะครับ มีตู้ขายตั๋วแบบที่รถไฟไทยเราเคยมีด้วย เป็นตั๋วแบบดึงมาเป็นที่ๆเลยนะครับ ไปครับ เราเดินเข้าไปชมในสถานีโตเกียวกันครับ ว่าจะมีอะไรให้ชมกันบ้าง ขาดไม่ได้เลยครับ เพราะยุคนี้เป็นยุคของรถจักรไอน้ำ ก็จะมีรูปและแบบจำลองของรถจักรไอน้ำมาให้ชมกันครับ ทั้งรถจักรแบบ tank engine แบบนี้ แล้วก็รถจักรแบบ tender ก็คือแบบมีรถลำเลียงเช่นกันครับ ในยุคสถานีโตเกียวนะครับ ก็เริ่มมีการสร้างรถไฟแล้ว ในตู้นี้ครับก็จะเป็นแบบพิมพ์เขียวครับของรถจักรแบบต่างๆครับ ที่ญี่ปุ่นมีการสร้างขึ้น ก็น่าจะเอาแบบมาจากตะวันตกนะครับ แล้วก็เอามาทดลองเปิดโรงงานของตัวเอง และแน่นอนครับก็ต้องมากับอุตสาหกรรมเหล็กครับ เริ่มมีการหล่อรางนะครับ ใช้ขึ้นในประเทศของตัวเองแล้วครับ และตรงนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของระบบ switcher นะครับ หรือว่าการสับราง ก็จะมีแบบจำลองให้ดูนะครับ ว่ารถไฟเนี่ยเขาจะต้องสับรางกันยังไงนะครับ นอกจากจะมีแบบพิมพ์เขียวของรถจักรแล้ว ขาดไม่ได้ครับ ก็คือแบบพิมพ์เขียวแบบจำลองของสถานีรถไฟครับ ทั้งย่านสถานีแล้วก็ตัวอาคาร รวมถึงสะพานต่างๆด้วยนะครับ จากยุคไอน้ำก็ส่งต่อมาถึงยุครถจักรไฟฟ้าครับ ก็จะมีแบบจำลองของรถจักรไฟฟ้าที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ มีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่เขาเก็บมาด้วย อันนี้เป็น signaling หรือว่าสัญญาณไฟครับ ที่มาจากสถานีรถไฟโตเกียว และขาดไม่ได้ครับ แบบจำลองของสถานีโตเกียวครับ และที่เห็นนี้นะครับก็คือขอพ่วงจากรถยุคโบราณครับ เขาก็เอามาให้ชมกันด้วย แล้วเราอยากรู้ว่าทำงานยังไง นี่เลยครับ มีวิธีการทำงานให้ชมกันนะครับ ลองฝึกลองเล่นได้ เดินในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ เขามีลูกศรให้ดูตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเดินไปตามลูกศรเราก็จะเห็นทุกอย่างครบครับ บางอันเนี่ยที่พี่หมีไม่ได้บรรยายเนี่ยคือจำไม่ได้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วเราก็เข้ามาถึงยุคที่สามของสถานีรถไฟโตเกียวแล้วครับ ก็มีการพัฒนาอื่นๆมาอีกมากมายนะครับ มีการสร้างสถานีอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วย หน้าตาของห้องจำหน่ายตั๋วก็เปลี่ยนไปแล้วครับ จากที่เป็นไม้ก็มาเป็นเรื่องของเหล็กของอะไรมากขึ้นนะครับ มีการตกแต่งแบบตะวันตก และที่มีงอกขึ้นมาครับก็คือที่สำหรับนายสถานียืนตัดตั๋วนั่นเองครับ ยุคนี้ก็เริ่มมีการใช้เทคโนโลยี switcher มาด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกิจการของ เจ อาร์ ก็คือเรือครับ เรือข้ามฟากนั่นเองครับ เจ อาร์ ก็มีเรือนะครับสำหรับขนสินค้า และอันนี้คือขนรถไฟทั้งขบวนเลยนะครับ เป็น train ferry แล้วอันนี้ก็คือแบบล้อของรถไฟนะครับ อุตสาหกรรมรถไฟของญี่ปุ่นก็เริ่มก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆครับ มีการทำส่งออก หนึ่งในนั้นก็ส่งไปประเทศไทยด้วยนะ แล้วยุคนี้ครับก็เป็นยุคที่รถจักรไอน้ำนะครับทำความเร็วได้มากขึ้น คันนี้ไม่น่าใช่รถญี่ปุ่นมั้งสีขาวฟ้าคันเมื่อกี้นะครับ มาถึงยุคที่สี่ของสถานีแล้วครับ ก็จะเห็นห้องจำหน่ายตั๋วแบบที่เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ มีตารางรถไฟ มีตารางเขียนตารางเวลามากขึ้นครับพอรถไฟก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น เรามาชมด้านหลังห้องขายตั๋วแบบกระจกแบบนี้บ้างนะครับ และนี่แหละครับก็คือทางเข้า ข้อคำในสถานีก็เปลี่ยนไปแล้วครับ มีป้ายบอกด้วยว่ารถจอดตรงไหนนะครับ เป็นคันไหนขบวนไหนนะครับ เอกลักษณ์หนึ่งของรถไฟญี่ปุ่นครับ ก็คือการขายของครับ เป็นข้าวกล่องครับ และยุคนี้ครับ เป็นยุครถไฟฟ้าแล้วนะครับ มีรถไฟฟ้าทั้ง อี เอ็ม ยู แบบธรรมดา แล้วก็แบบรถด่วน Limited Express นะครับ เข้ามาให้บริการมากขึ้นครับ และแน่นอนครับ ก็มาพร้อมกับความเร็ว อันนี้ก็จะเป็นป้ายจารึกครับ รถที่ทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และนี่ก็คือการมาถึงของ concept car ครับ รถไฟที่จะต้องทำความเร็วสูงมากๆนะครับ เริ่มมีแล้ว ตรงนี้ก็มาถึงเรื่องของการสร้างรางครับ การขยายเส้นทางรถไฟให้มีมากขึ้นครับและที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวสถานีเองก็เริ่มมีป้ายบอกชานชาลา ป้ายบอกเวลานะครับ ถี่ขึ้นครับ รถไฟที่มากขึ้นนะครับ ก็มาพร้อมกับระบบการจัดการที่ซับซ้อนขึ้นครับ เราก็จะเห็น controller นะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยมากขึ้นครับ และก็ตามมาด้วยการมาถึงของ The New Line ครับ หรือว่า Shinkansen ซึ่งก็มีพัฒนาการวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นป้ายนี้ครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ขบวนรถทำความเร็วได้ที่ สองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันนี้คือความทดสอบนะครับของขบวนรถ สถานียุคต่อมาครับ ตามมาด้วยเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติแบบที่เราเห็นดังนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วแบบง่ายๆก่อนนะครับ แทนที่ต้องซื้อกับคนก็ซื้อกับเครื่องแล้ว แล้วนี่ก็คือห้องของพนักงานครับ ก็จะเป็น information นะครับ ที่จอยจะ ให้ผู้โดยสาร ตอนนี้ก็ยังเป็นระบบพนักงานตัดตั๋วอยู่นะครับ แต่ว่าข้อของพนักงานก็เริ่มเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปแล้ว ภาพในมอนิเตอร์นะครับ ก็เริ่มเห็นชานชาลาแบบยกระดับครับ เรามาถึงในยุคที่ห้าของสถานีแล้วครับ เริ่มมีการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการจัดการเดินรถ เริ่มมีห้องขับแบบทันสมัยมากขึ้นครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ และความเจริญครับ ก็มาพร้อมกับรถไฟชานเมืองครับ ตั้งแต่ อี สองศูนย์ห้า อี สองศูนย์เก้า ครับ จนกระทั่งถึง อี สองสามหนึ่ง ที่เราเห็นอยู่ในตู้นี้ครับ และตอนนี้ครับบริษัท เจ เอ็น อาร์ ก็เริ่มให้บริการเรือเฟอร์รี่นะครับ ข้ามเกาะนะฮะที่ไม่ต้องมีรถไฟข้ามไปด้วย อย่างเช่นในแบบจำลองที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งก็เป็นแบบจำลองของเรือเฟอร์รี่นะครับ ที่ พาผู้โดยสารเดินทางข้ามจาก ฝั่งของกิวเกาะฮอนชูไปที่เกาะฮอกไกโดนั่นเองครับ แล้วเราก็เข้ามาสู่สถานียุคใหม่นะครับ ก็คือยุคปัจจุบันพร้อมกับการจากไปของ เจ เอ็น อาร์ หรือว่า Japan National Railway ครับ ซึ่งเขาก็จะมีการแตก เจ เอ็น อาร์ Japan National Railway ออกเป็นบริษัทย่อยๆนะครับ หลายบริษัทด้วยกัน แน่นอนครับ มันตามมาด้วยการพัฒนาต่างๆของแต่ละบริษัทที่แข่งกันนะครับ ประตูอัตโนมัตินะครับ auto gate เริ่มเข้ามาครับ ทุกคนก็จะรู้จักรถไฟญี่ปุ่นในนามของรถ เจ อาร์ ครับ แทนที่จะเป็น เจ เอ็น อาร์ Shinkansen ครับ ก็มีหลายสายมากขึ้นครับ นอกจากโทไคโด Shinkansen ก็ตามมาด้วยโตโฮกุ Shinkansen นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ แล้วก็ตามมาด้วย Shinkansen หน้าตาแปลกๆอีกเยอะแยะเลยครับ จนถึงปัจจุบันที่เราเห็น แล้วก็ตามมาด้วยบัตรเติมเงินครับ ซึ่งเราสามารถใช้ Electronic Money แทนได้ แล้วก็จะมีรถไฟต่างๆครับ ที่เป็นอนุสรณ์ป้ายโฆษณาต่างๆ โปสเตอร์ต่างๆ ที่ เราเห็นได้ตามสถานีทั่วไปครับ อันนี้ก็เป็นแบบบางส่วนที่เขาเก็บมาให้ดูนะครับ จบจากห้องประวัติศาสตร์สถานีครับ เราออกมาด้านนอกก็เจอนิทรรศการของเจ้านี่จ้า The New Shuttle หรือว่ารถไฟที่พาเรานะครับจากโอมิยะมาที่สถานีแห่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งวันที่พี่หมีไปเนี่ย รถ New Shuttle ให้บริการมาครบ สี่สิบ ปีแล้วครับ เดินชมอยู่นานเริ่มหิวแล้วครับ เราขึ้นไปชั้น สี่ ของตึก South Building กันดีกว่า ชั้น สี่ จะเป็น Food court นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาซื้อคูปองนะครับ ก็คือจิ้มจากตู้เลยครับ จะจ่ายด้วยเงินสดหรือว่าบัตร ไอ ซี Card ก็ได้นะครับ ที่นี่พิเศษอย่างหนึ่งครับ กินข้าวไปชม Shinkansen วิ่งผ่านไปผ่านมาด้วย แบบนี้เลย ชมชินคันเซ็นที่นี่นะครับ ถ่ายภาพได้ง่ายๆ เพราะว่าน้องวิ่งช้านะครับ เนื่องจากว่าเตรียมตัวจะจอดที่สถานีโอมิยะครับ มีทั้งวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกครับ รถที่วิ่งออกเมืองเนี่ยนะครับ ที่อยู่ฝั่งไกลๆเนี่ยอาจจะวิ่งเร็วกว่ารถที่วิ่งเข้าจาก ต่างจังหวัดนะครับ มาที่ในตัวเมือง ทานข้าวเสร็จออกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็น terrace สำหรับรับลมครับ สามารถมานั่งทานข้าวนั่งปิกนิกได้ รวมถึงมีวิวรถไฟให้เราชมด้วยจ้า ด้านซ้ายมือนี่ก็คือรถไฟของ เจ อาร์ ครับ มองลงไปข้างล่างก็คือโรงจอดรถนะครับ หรือว่าโรงเก็บรถของพิพิธภัณฑ์ The Railway Museum แล้วก็ด้านขวามือครับ ที่เห็นเป็นทางยกระดับก็คือทางของชินคันเซ็นนั่นเอง ยืนรออยู่พักหนึ่งนะครับ นึกว่าจะมีรถไฟให้เราชมบ้าง ไม่มาเลยจากสักขบวน อากาศเริ่มหนาว เราเข้าอาคารกันดีกว่าครับ และอีกอย่างเวลาใกล้ปิดแล้ว เราเดินกลับไปที่ตึก Main Building นะครับ ขากลับเนี่ยไม่ต้องลงข้างล่างครับ ที่ชั้นสองเนี่ยมีทางเชื่อมจ้ะ เราสามารถเดินเชื่อมตึกได้เลย มองลงไปด้านล่างครับ ก็เห็นชินคันเซ็น อี หนึ่ง นะครับ ซึ่งพี่หมีเคยไปถ่ายแล้วใน อี พี ที่ผ่านมาครับ ตามย้อนกลับไปชมได้ด้านซ้ายมือก็คือรางของ New Shuttle แล้วก็ชินคันเซ็นครับ ตอนนี้กลับมาที่ Main Building นะครับ ห้องน้ำห้องท่าที่นี่มีเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย รับรองว่าเดินอยู่ตรงไหนก็หาห้องน้ำได้ง่ายๆครับ ที่นั่งพักครับ เขาก็จำลองแบบมาจาก ที่นั่งของรถไฟนะครับ เราก็เดินผ่านไปครับ ไปชมนิทรรศการที่ตู้นิทรรศการด้านซ้ายมือกันดีกว่าครับ ซึ่งเต็มไปด้วยป้ายสัญญาณต่างๆนะครับ ป้ายชื่อขบวนรถ ที่แขวนอยู่ตามสถานีครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ รถไฟจำลองครับ ซึ่งรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยลองดูสิครับ หน้าตาเนี่ยแปลกๆทั้งนั้นเลย มีตั้งแต่รถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วไม่ค่อยจะสูง และรถไฟความเร็วกลางๆก็มีครับ อ่ะ ชมตามอัธยาศัยเลยจ้า ด้วยความที่พี่หมีเดินย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นรถไฟ ยุคใหม่นะครับก่อนรถไฟยุคแรกๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่ นี่มาถึงชินคันเซ็น O Series แล้ว แล้วก็รถนอนอยู่คันด้านบนนะครับ ไม่ใช่แค่รถไฟจำลองนะครับ ของที่ขายอยู่บนรถไฟมีอะไรบ้าง ที่นี่เขาก็มีให้ชมตั้งแต่ไอศครีมครับ แล้วก็ของต่างๆนะครับ มากมายเลย เครื่องแบบพนักงานนะครับของ เจ อาร์ แล้วก็กลับมาที่รถไฟนะครับ ในยุคแรกอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็คือยุคเก่ากว่าชินคันเซ็นแล้วนะครับ ในตู้นี้ครับก็เป็นเครื่องดื่มครับที่ขายอยู่บนรถไฟนะครับ มีอะไรบ้างก็ชมกันเลยครับ ไฮไลท์อย่างของที่นี่ครับก็คือห้องจัดแสดงโมเดลรถไฟครับ ซึ่งเป็นแบบ เอช โอ Scale นะครับ ก็ลองดูครับว่ารถไฟแต่ละขบวนเนี่ยมีกันหลายแบบหลายรุ่นมากเลยนะครับ อย่าให้สาธยายเลยครับ เพราะรู้ไม่หมดหรอกครับ รู้แต่ว่ามีตั้งแต่รถจักรไอน้ำครับ จนถึงเจ้านี่เลยครับ รถไฟตู้นอนขบวนพิเศษนะครับ ขบวนใหม่เอี่ยมเลยที่เพิ่งจะออกมาให้บริการครับ ออกมาที่ห้องนี้ครับ ก็จะเห็นกระจกสีครับ ที่เอามาจากสถานีรถไฟสักแห่งหนึ่งนะครับ และนอกจากนิทรรศการถาวรแล้วครับ ก็จะมีนิทรรศการชั่วคราวนะครับ อย่างเช่นในห้องนี้ก็เป็นเรื่องของรถนอนครับ ฮาคุโทเซ แต่ว่านิทรรศการชั่วคราวเนี่ย เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ เราก็เลยได้แค่เข้าไปดูด้วยตาเปล่าครับ ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก อีกอย่างหนึ่งครับที่ถ่ายรูปไม่ได้ก็คือนี่ครับ ที่เป็นโรงภาพยนตร์ครับ ก็มีทั้งส่วนที่ชมฟรี และก็ส่วนที่เสียตังค์เพิ่มนะครับ บนชั้นสองของตึกนี้นะครับ ก็จะมีห้องห้องนี้ครับ ที่น่าสนใจผมเรียกกันว่าห้องเก็บของนะครับ ก็คือของทุกอย่างที่หาได้ในรถไฟญี่ปุ่นครับ เอามากองกองรวมไว้ที่นี่ ก็คือของที่เขาไม่ได้เอาไป display สวยๆในตู้จัดแสดงตามห้องต่างๆนะครับ เขาก็มาเก็บไว้ที่นี่ ทั้งแบบของราง แล้วก็ส่วนที่ตัดออกมาจากขบวนรถนะครับ นะฮะ ป้ายขบวนรถก็เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดมาจากหลายๆคันเลย นะฮะ Limited Express นะฮะ ตรงนี้ก็เห็นอยู่ห้องตั๋วเก้าอี้โดยสารนะครับ แล้วก็ขอบข้างประตูรถไฟก็เอามาด้วยนะครับ รวมทั้งรถไฟจำลองบางคันนะครับ ก็ไม่ได้เอาไปจัดแสดง ก็จะเก็บไว้ในห้องนี้ครับ แม้แต่เจ้านี่ครับ จมูกของชินคันเซ็นที่เพ้นลายนะครับ nameplate ของรถครับ ก็จะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ป้ายหน้ารถนะครับ ของขบวนต่างๆครับ ก็มาอยู่ที่นี่เช่นกัน อย่างที่บอกครับ มีเกือบครบทุกอย่าง แม้กระทั่งโต๊ะขับนะ ด้านขวามือ ผนังของรถนะครับ ซึ่ง scrap เรียบร้อยแล้ว เป็นลายพิเศษ ด้านหน้ารถของรถจักรดีเซลนะครับ บรรคันที่ถูก scrap แล้ว ประตูห้องขับนะครับ ก็อยู่ที่นี่ ขอพ่วงนะครับ มีทุกอย่างอยู่ที่นี่ รถไฟจำลองครับ ที่ไม่ได้เอาไปจัดแสดงก็เอามาเก็บไว้ที่ห้องเก็บของตรงนี้ครับ ห้องสุดท้ายบนชั้นบนของตึกนี้ครับ ก็จะเป็น Learning Center ครับ
อืม
ให้เด็กๆนะครับ ได้เข้ามาศึกษาระบบของการเดินรถไฟ แล้วก็วิธีการเดินรถแบบต่างๆครับ
อืม
ให้เด็กได้หยิบจับกันนี้ได้ ถึงอกถึงใจเลยทีเดียวครับ
อืม
ซึ่งผมก็ขออนุญาตดูผ่านๆนะครับ
อืม
อย่างเช่นการอธิบายเรื่องล้อรถนะครับ แบบไหนที่เลี้ยวได้แบบไหนเลี้ยวไม่ได้นะครับ ก็ดูผ่านๆแล้วกันนะครับ เรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ เพนโตกราฟ การจ่ายไฟให้กับขบวนรถไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าที่ใช้เดินรถไฟก็มีให้ศึกษาที่ห้องนี้เช่นกันครับ และด้านล่างครับก็เป็นสนามรถไฟจำลองซึ่งสามารถไปขับรถไฟคันจิ๋วได้นะครับที่สนามด้านล่างครับ อันนี้เสียตังค์เพิ่มนะถ้าขับรถไฟคันจิ๋วส่วนไอ้คันใหญ่ที่วิ่งมานั่นน่ะของจริงนะครับเราไปขับไม่ได้ และตอนนี้ใกล้เวลาปิดแล้วครับต้องเลือกแล้วครับว่าจะชมอะไรระหว่างเดินลงไปข้างล่างเพื่อจะไปถ่ายรถไฟจำลองหรือวิ่งกลับไปที่เมนฮอลล์ครับเพื่อชมเขาหมุนวงเวียนรถจักรไอน้ำแน่นอนครับพี่หมีเลือกวิ่งกลับไปชมรถจักรไอน้ำดีกว่าครับเพราะว่ารถไฟจำลองเนี่ยเดี๋ยวหาโอกาสมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ส่วนรถจักรไอน้ำเนี่ยเขามีโชว์แค่วันละรอบเท่านั้นครับต้องรีบไปดู ก้มลงไปชมด้านล่างซะหน่อยนะครับอันนี้ก็คือรถที่เขาเอามาจอดให้ทานกลางวันได้แล้วก็รถไฟจำลองคันจิ๋วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็มีห้องสำหรับชมชินคันเซ็นเช่นกันครับ อันนี้ไม่มีอาหารนะครับก็เป็นผนังนะครับโล่งๆนะครับ นะสามารถเอาอาหารมาทานเองได้นะครับแล้วก็มาชมชินคันเซ็นที่นี่ เขาจะมีบอกเลยนะครับว่ากี่โมงรถไฟจะมานะครับ ตอนไหนขบวนไหนหน้าตาเป็นยังไง รถไฟคันไหนนะครับหน้าตาแบบนี้เรียกว่ารถอะไร อี สอง อี สาม อี ห้า อี หก อี เจ็ด ตอนที่ไปนี่ อี แปด ยังไม่ได้สร้างนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีแค่ อี เจ็ด ครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมาถึงสี่ตอนด้วยกันครับและทั้งหมดนี้ก็คือการนำชม The Railway Museum ของ จี อาร์ East ที่ไซตามะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee และเพจ Railway Angel ของเราด้วยครับเรามีปุ่ม Super Thanks กดเป็นกำลังใจให้พี่หมีได้นะครับและขอส่งท้ายด้วยเสียงเสียงนี้ครับ บูดของรถจากไอ้น้ำ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า พบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย